ลูกขับรถคันใหม่ไปไหนมา แม่โทรหาทำไมไม่รับ ลูกเอารถไปให้สิมาลาใช้ใช่ไหมลูกชายของฉันเพิ่งขับรถออกจากบ้านไปไม่รู้ว่าไปที่ไหน ตามไปเดี๋ยวนี้เลยรู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วโทรมาบอกด้วย ลูกเอารถไปให้สิมาลาใช้ใช่ไหม
ครับคุณแม่
แม่ไม่เห็นด้วย
แต่รถของซิมาลาเขามีปัญหานะครับ ลูกแค่เป็นห่วงเขาเลยให้ยืมรถของลูกไปก่อน ลูกแค่อยากช่วยเหลือเขานะครับ
ลูกทำแบบนี้ทำไมอ่ะแม่ไม่รู้ว่าลูกคิดอะไรอยู่ ลูกรู้ไหม สีมาลาเขามีผู้ชายที่เป็นตัวเลือกมากมาย และผู้ชายเหล่านั้นก็เอาของแพงๆไปประเคนเขา และลูกก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาว่าเขาจะเลือกผู้ชายคนไหนที่ให้ของเขา สิ่งที่ลูกทำเมื่อคืนนี้ สีมาลาทำให้ลูกดูไม่ดีมากเลย
รับความหวังดีของผมไปเถอะนะครับ
นี่ตกลงคุณเลือกใครกันแน่ คุณยอมปั่นหัวผมเล่นนะ ตอบมาสิครับ จะเลือกผม หรือเขา
คนรู้จักในงานของแม่คือใครเหรอครับ ทำไมเขาเล่าให้แม่ฟังละเอียดดีจัง คุณแม่ไม่ได้ให้ใครไปแอบ ติดตามผมกับสิมาลาใช่ไหมครับ เรื่องเมื่อคืนผมผิดเองแหละที่ไปหาสิมาลาที่บ้านทัศนัยแบบนั้นนะ แล้วสิมาลาก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากผมด้วย ลูกอยากให้เขาเองครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกอะ ทำไมลูกถึงต้องแก้ตัวให้เขาแบบนี้ด้วย ลูกรู้ไหม ตอนนี้ลูกกำลังกลายเป็นคนที่โลกสวยมาก ในโลกนี้ มันมีคนอยู่สองประเภท คือคนที่คิดบวก และคนที่คิดน้อย และตอนนี้ลูกของแม่กำลังเป็นคนที่คิดน้อยอยู่ และคนที่คิดน้อย มักจะโดนคนอื่นเอาเปรียบ และคนที่กำลังเอาเปรียบลูก ก็คือสิมาลา
ลูกว่าคุณแม่กำลังมองสิมาลาในแง่ลบเกินไปนะ
แม่ว่าแม่มองเขาถูกต้องก็เพราะว่าลูกเป็นแบบนี้ไง แม่ถึงต้องคอยดูแลลูก แม่ไม่อยากให้ทุกคนมองลูกว่าลูกเป็นคนโง่ ลูกรู้ไหม แม่มองผู้หญิงคนนี้ไม่ผิด ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมาก เขาสามารถทำทุกอย่าง ทำอะไรก็ได้เพื่อให้เขาประสบความสำเร็จ และเพื่อชัยชนะของเขา ผู้หญิงคนนี้ทำให้แม่คิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่แม่รู้จักดี ลูกรู้ไหม ว่าสีมาลาเขาต้องการทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะ คนอย่างผู้หญิงคนนี้ เขาไม่เคยรักใครหรอกนอกจากตัวเขาเอง แล้วแม่รู้เลย ว่าผู้หญิงแบบนี้แหละ วันหนึ่งเขาจะต้องทำให้ลูกของแม่เสียใจ
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ ลูกว่าคุณแม่คิดมากเกินไปจริงๆนะครับ
ไม่จริง แม่ไม่ได้คิดมากเกินไปลูกก็เห็นแล้วใช่ไหม ว่าสีมาลาเขามีตัวเลือกมากมาย แล้วตอนนี้ สิ่งที่ลูกกำลังเป็น ก็คือลูกกำลังเป็นของเล่นของเขา ลูกยังดูไม่ออกอีกเลยว่าวันหนึ่งเขาจะทำให้ลูกเสียใจ
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป